ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกผาลาด บ้านป่าตึงหมู่ห้า ตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย แล้วก็มาดูสภาพน้ำป่า นะผลกระทบ จาก ฝนตกทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาของวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบวันนี้นะสิงหาคมห้าเก้า ก็มาดูว่าระดับน้ำ นะว่าน้ำป่าที่มานั้น มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ฝนก็ยังคงตกอยู่นะปล่อยๆอย่างต่อเนื่อง นะก็ น้ำก็ค่อนข้างจะแรงนะ ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียวล่ะนะเนี่ยเป็นน้ำตกหน้าฝน นะเพราะฉะนั้นหน้าฝนนี่ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมาเที่ยว น้ำตก คราวนี้จะไม่กล้าลงไปถ่ายด้านล่างนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตลิ่งพังครับทางเดิน ตลิ่งโยด เราคงไปไม่ได้แล้ว ก็คงจะอยู่แค่จุดนี้ จะขึ้นไปด้านบนแล้วรู้สึกว่าน้ำจะมาแรง น้ำจะมาเพิ่ม ขึ้นมาดู จากบนสัน บน บนตลิ่ง จะเห็นว่าน้ำที่ลงไปค่อนข้างจะแรง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรกับชาวบ้านด้านล่าง เพราะว่า น้ำไหลลงลำห้วยลำแอบเอ่อลำห้วยแม่แอบ แล้วก็ ไปลงแม่น้ำโขง มาที่บ้านสบกก แต่ว่าน้ำก็ยังมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สูงเท่ากับครั้งก่อน ครั้งก่อนน้ำจะสูง ครั้งนี้ก็พอประมาณ อ่าก็ มองว่าเป็นภาพที่สวยก็สวยนะมองว่าน่ากลัวก็น่ากลัว น้ำทั้งหมดนี่ก็มาจาก บนดอยนะแม่แอบ บ้านป่าไร่หลวงบ้านห้วยข่อยลอยบ้านแม่แอบบ้านห้วยน้ำเย็น นะแล้วก็รวมกันมาเป็นสายน้ำแห่งนี้นะ มาเป็นน้ำตก ซึ่งหน้าแล้งหน้าหนาวจะงดงามสวยงามมาก นะอันนี้เป็นหน้าฝนหน้าน้ำหลาก แล้วเราก็จะเห็นอานุภาพความแรงของสายน้ำ นะว่ามันอลังการมัน สุดยอดแค่ไหน อย่าเผลอลงไปเล่นเชียว ชีวิตนี้จะไม่เหลือ